ปาดเห็ดเห็ดพี่น้องเห็ด อยู่ตลาดบ้านห้วยแสง ตำบลศรีวิชัย อำเภอวานรนิวาสปาดโถ
เห็ดออกอะจ้าทั้งนี้ออกได้สองอาทิตย์แล้ว
ปาดโถ เบิ่งดูนี่ ละโงก ลอกจุ่มๆไม่ไหม ออกตะโดนปานใดล่ะคุณพี่
โอ้โหยออกได้สองอาทิตย์แล้วเด้ครับ
บ่
แม่นครับ
ปาด คือได้หลายแท้
ได้หลายอยู่ครับพ่อ
ได้มามื้อละจักโลนี่
สี่สิบโลห้าสิบโลอยู่
สี่สิบห้าสิบโล
แม่นจ้ะ
ปาดมาดอกงามแท้
นะ
งามปานคนขาย
แม่น
บื้ยเนี่ย บ้องด้วยเนี่ย พี่น้องเอ๋ย เรื่องราวของเห็ดละโงกบ้านเฮาอยู่ที่วานรนิวาสครับ
จ้า
แม่นบ่คุณแม่ไปเก็บเองอยู่บ่
แม่นจ้าแม่นจ้า เก็บเองค่ะ
เก็บเองพร้อม
จ้า
คักแน่ปาดดอกใหญ่ ใหญ่คักเบิ่งดูนี่มันมันจับขึ้นมาได้บ่
จับรถครับ
นี่เนาะ
แม่น
วาย
ดอกละห้าสิบบาท
วาย เบิ่งดูนี่นะ พูดน่ะ
อาทิตย์บางหันเป็นเฮ็ดผลเข่า
จักคนจักเฮ็ดใหญ่กว่ากันนี่เห็นบ่นี่เบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเอ๋ยโอ้โหดอกนี้ก็ยิ่งใหญ่เลย ขายจักบาทจังได
โลละสามร้อยจ้ะ
โลละสามร้อย
เพิ่นมาทำข่าว
ช่วงนี้นะ
แม่นจ้ะ
เออโลละสามร้อยบาท
แม่เป้งก็มีนะจ้า
เนาะ หาแม่เป้งอยู่ไส
นี่เด้อค่ะ
ใส่เบิ่งก่อนนะอย่างแล้วของแม่เป้ง
จ้า
ว้ายเอาเห็ดหยังกินจังไดนี่แม่เป้งนี่
ขัวแล้วจ้าขัว
ขัวแล้วเรียบร้อยจ้า
ใส่
แล้วก็ไปกินเมี่ยงกินย่างหยังก็ได้ค่ะ กินกับข้าวกับน้ำก็ได้ค่ะ
บ่
จ้า
อีลอกดอกกระเจียวกับ
นี่คือแม่เป้ง
จ้าแซ่บ
มีหุ่นทั้งหุ่นนะจ้ะ
ฮะ
อีลอกดอกกระเจียวกับมีทั้งหุ่นนะจ้ะ
แซบเลย อีลอกดอกกระเจียวอยู่ทางไหน
ทั้งหุ่นนะครับแผงหุ่นยางไป
โอ้เยอะแยะมากมายเลยบ้า
ย่างก็น้องมึงก็ครับ
ตลาด นี่ยังก่อนตลาดของป่าบ้านอะไรนะ
ตลาดตลาดเห็ดบ้านห้วยแสง
ตลาดเห็ดบ้านห้วยแสงอยู่บนถนน
แมนครับ ถนนหมายเลขสองสองสองตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนี่แหละครับ
บ่ ขายอยู่นี่ซุมือเลยเนาะผู้ใดอยากได้มาเลย
แม่นครับ แม่นครับมาเลย
จวดจาดเบิ่งดูนี่ไปหาพี่น้องทางนี้มีบักม่วงบักแมวบักยางเต็มไปเลยนี่พี่น้องครับ ว้ายเป็นตะอ่อนซอนเฮ็ดเพิ่นนะครับป้าดอกกระเจียวงาม สวยงามมัดจักบาทนี่ดอกกระเจียวนี่
ข้าวค่ะ
ซาวบาว ซาวเดียวก็เสียวได้นะครับดอกกระเจียวบ้านเฮาเลย มีเฮ็ดมีหยังนะครับขายทุกอย่างศิลปะ อ่อนซอนแต่ เบิ่งดูนี่
งามแห้ง
โอ้ยงามแท้ผู้แม่ค้าก็งามบัดนี้
โอ้ยขอบคุณ
ว้ายอันนี้ล้างด้วยใช่ไหมคุณแม่
จ้าล้างพอ
ล้างพร้อมเรียบร้อยผู้ใดขี้ข้านล้างเพิ่นล้างให้แล้วนี่ผู้ใดอยากได้อันล้างก็ล้างเลย
ล้างก็ล้างได้ค่ะ
เออนะครับอันนี้ดอกบานสวยๆเลยนะครับ อีลอกก็มีนี่ แกงอีลอก
บัวก็มี
บักบัวก็มี นี่ เสียงคือไผ่
BawRom
BawRom แน่นอนครับของแท้
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่
เจ้าสิแบงอะไร BawRom มื้อนี้หั่น
มาแต่ ปานอนครับผมเห็นผมก็เลยจอดท้าย นะครับป้าดเหลืองเออเฮอ เรื่องราวของเห็ดระโงกเต็มโคกเต็มป่า แต่มารอพี่น้องมาซื้อหากันอยู่ที่ บ้านหนองแสง
ห้วยแสง
เออบ้านห้วยแสงโอ้ยนะครับ เวอรี่กูดเลยป้าดโถว่าแม่นคันโฮมนะครับดอกใหญ่ว่าแม่นคันโฮมโลละสามร้อยหรือเท่าไหร่
สามร้อยค่ะ
สามร้อยนึงนะนะโอ้ยพระเจ้าจอร์จดูสิดอกงามๆนะครับ ดอกสวยๆงามๆเลยนะครับ นี่แม่ค้านั่งสวยๆตอนนี้กำลังจัดร้านอยู่โอ้ยเบิ่งดูหูเลียงไปเลยไหลซ้ายเลยนะครับจากป่าบ้านเฮานี่แหละเนาะว้ายแม่ค้ามางามแท้
จริงทำไมถึง
ฮะ
ที่รอ
ว้ายกันรอดแล้วเนาะ
ตัวจริงตัวจริง
ฮะ
เออจริงรออยู่
บ่ มีแต่คนวางสั่นตัวคุณแม่อูกังอยู่นะครับผมเบิ่งกันอยู่แม่นบ่เบิ่งกันอยู่แม่นบ่
เบิ่งแล้วเนาะติดตามอยู่
บ่อันนี้มาใหม่ๆเลยบ่นี่
จ้า
เก็บออกจากป่าเลยเนาะนี่เนาะ
จ้า
อ้ายอ่อนซอนแท้เบิ่งดูนี่นะครับผมเห็ดละโงกส่วนมากเป็นเห็ดละโงกนี่เห็ดเห็ดธรรมดาเห็ดดินเฮาก็มีเนาะอันนี้จานเท่าไหร่นี่ห้าสิบบาทโอ้ยถึกเป็นตะไนส่วนสิได้แต่ละดอกละเด้านะครับนี่
เจ้าหา
อันนี้กระจานเท่าไหร่
อันนี้จานละร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจุ่มจุ่มใหม่ๆ
ค่ะ
โอ้ยไปแกงมึงเนี่ยเนาะยำก๊อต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 
โอ้ย
เนาะ
แซ่บขึ้นยังนี่ค่ะ
แซ่บคืออย่างนี้
ยำพูดพูดพูดอย่าว่ากอดกอด
เนาะปุดปุดเลยทีเดียวเชียวนะครับคุณแม่กำลังล้างอยู่ตรงนี้นะครับโอ้จะแม่นหลายขายเบิดซุมืออยู่บ่
รถมือจ้า
โอ้เบิดแล้วเนาะอืมมีทุกคนอยากกินแล้วเนาะราคาถูกๆเลยนะครับออกจากป่าใหม่ๆโอ้ยหมักเอียงหมักแงว
เงี้ยวกับแมวกับมี
หมักแงวเนาะโอ้ยเป็นตะส้มจี๊ดหัวใจท่านี่นะครับนี่คือเรื่องราวของพี่น้องป้องปายบ้านเฮามาขายของแล้วก็เก็บออกจากป่าบ้านเฮานี่แหล้วเนาะ
จ้าจ้า
แม่นบ่
จ้าแม่นค่ะ
เอ้ยผู้น่ะเอานำเสนอโลละสามร้อยครับพี่น้องมาโลด
จ้าลดให้อยู่ค่ะ
สี่ร้อย
อันนี้เรืองๆนะสี่ร้อย
จ้า
นะครับ
ลดให้อยู่ค่ะ
เออมาซื้ออะไรกันโหลดตัวเนาะไทยบ้านเฮา
จ้า
นะครับผมนี่เพื่อนกำลังเอาออกจากถุงมาเรียงป๊าดมีแต่ไข่ๆ
จ้า
เนาะ
จ้า
เอ้ยไปเก็บมาเองบ่หรือจังใด
จ้าไปเก็บเองค่ะ
เก็บเองแล้วก็มาขายเอง
จ้า
โอ้ได้การเลยนะครับนี่เรื่องราวของพี่น้องบ้านเฮากำลังขายของขายเฮ็ดเต็มอึ้งตึงคุณนะพนักงานล้างก็ล้าง
ล่างพร้อม
ล้างพร้อม
บ่ได้ไปกินทุเรียนบ่
เออเมื่อนี้ไม่ได้ไปกินทุเรียนครับ <laughs> นี่เอาพี่น้องครับนี่มาเลยครับนี่
นู่นบ่แสงมาแน่
ขายทุกวันเลยบ้าน
ซื้อซอยแน่อันนั้นก็ได้
ห้วยแสง นะครับบ้านห้วยแสง
เจ้าซื้อซอยข่อยแน่บัดนี้
ใส่นี่บ่
นั่นได้ขายอยู่นี่
โอ้ยจังนั้นก็ได้ขาย
สามร้อยนี่ซื้อซอยแน่นี่โลนึง
โอ้ยข่อยละแกงบ่เป็นเฮ้ย
ข่อยสิแกงให้กิน เอาหมอมา
เออเอาหม้อมาตีสิแกงให้กินดอกตี นะครับมาครับพี่น้องนี่ริมถนน นะครับบ้านห้วยแสงเส้นไปพังโคนวานอนเนาะ พังโคนวานอนแต่ว่าออกจากวานอนแป๊บเดียว ก็ถึงบริเวณตรงนี้แล้วจะเห็น เห็ด เรียงราย นะครับเห็ดเรียงรายเลยอยู่ตรงนี้นะครับ BawRom รายงานให้พี่น้องได้มาอุดหนุนจุนเจือกัน นะครับใครอยากกินแกงเห็ดแซ่บๆนะครับมาเลยนะครับใหม่ๆเลยเหลืองๆเห็ดละโงกนะครับ เห็ดละโงกใหม่ๆเหลืองๆมาเลยเต็มอึ้งตึงอยู่โพดโพบักโมบักแตงอุดมสมบูรณ์นะครับบ้านเฮา ขอบคุณครับ